ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
ก็เล่นฟุตบอล
ครับ
นะเล่นฟุตบอลก็หกล้มมีปัญหาของขั้นแรกก็คือหัวเข่า
ครับ
เริ่มมีอาการเดินไปไหนก็ยกขาก็แกลบ
ครับ
แกลบ ใช่ไหมฮะ
อืม
ผมต้องเอากุญแจที่ปั๊มขอเขาบอกเข้าห้องคนพิการยิ่งวันมันก็ยิ่งหนักขึ้น
อืม
นะฮะหนักขึ้นหนักขึ้นผมก็ไปโรงพยาบาลตัดสินใจไป ที่โรงพยาบาล เช็ค
ครับ
จะผ่าละ
ครับ
ข้างละ185,000 บาท
ข้างละ
ข้างละ ผมก็ตัดสินใจเอาแล้ว
ครับ
ตัดสินใจแล้วเอา
เอานี่คือ
ตัดผ่าตัดเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งเหมือนนิทาน
ครับ
อาจารย์สุทิงบอก เฮียอย่าเพิ่งไปเลย โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่16เดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่16นะฮะจำไว้นะฮะ16ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
16 อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
444
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3มื้อ
3 มื้อ
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิ
ครับ
คุณยกขาไขว่ห้างดิ
อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายนะ ผมสบาย
โอ้
แล้วก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ
16 เดือนที่แล้ว
วันที่16เดือนที่แล้ว
แค่เดือนเดียว
คุณดูวันนี้ที่11ยังไม่ถึงเดือน
เออ
อาทิตย์แรก ผมทานวันที่16คือวันพุธ
ครับ
แล้ววันอาทิตย์ผมมาอีกใช่ไหมภายเดือนเดียวกันผมมา
ครับ
show off ทุกคนเลย
อืม
ปัจจุบันนี้ปีเสร็จแล้วครับ ก็ยังไม่ได้ผ่าเข่าแล้วก็เดินคล่องแคล่ว
อืม
นะฮะก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า TS ของคุณสุรพลเนี่ยลดลงไปครับนะฮะรายต่อไปนะครับ
ครับ
คือนั่งทำงานเราคิดว่าเราทำบัญชีคอมพิวเตอร์เราใช้นิ้วมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเป็นแบบเหมือนอักเสบที่ข้อนิ้วอักเสบอยู่ข้างในแล้วก็ปวด
ครับ ปวด ครับ
ใช่ค่ะก็เลยไปหาหมอแผนปัจจุบันก็ซักถามก็ หมอก็สรุปว่าเป็นรูมาตอยด์เป็นไขข้อรูมาตอยด์เนี่ยค่ะ
อืม
คือปวดมาก
ปวดที่ไหนบ้างครับนิ้ว
ตอนนั้นเป็นทุกข้อค่ะข้อเท้า
โอ้โห
เข่าบวมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหมดแต่คุณหมอก็จะนัดไปทุกเดือน
ครับ
พอเอายามาทานพอเดือนที่2ไปเนี่ยพอเจาะเลือดมาก็ ตับอักเสบแบบเฉียบพลันคือตับมีเลือดออก ใช่ไหมคะ เอ๊ะเราก็กลัวละเอาสเตียรอยด์มาให้เราทานเราก็รู้จักว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะไม่ดีครับ
ใช่ไหมคะก็ทนกินไปประมาณ3 เดือนตับก็แย่ขึ้นแย่ขึ้นก็ทิ้งเลยอะค่ะยาแผนปัจจุบันนี้ก็ทิ้งเลยอยู่บ้านเนี่ยเดินก็ไม่ได้พอรู้เดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เพราะมันน้ำหนักมันลงไม่ได้มันปวด
แค่นอนบนเตียงแล้วจะพลิกอะค่ะจะพลิกเนี่ยต้องให้ลูกมาช่วยยกพลิกอย่างเงี้ยค่ะ
งัดเอาอะฮะ
งัดค่ะประเภทแบบ นอนตกหมอนจะเอาหัวไปวางบนหมอนเนี่ยก็ไม่ได้ต้องแบบโทษนะคะต้องดึงผมตัวเองเพราะว่ามันเจ็บน้อยกว่าที่เราจะเกร็งคอค่ะต้องดึงดึงแล้วก็
ครับ
เวลามันปวดเนี่ยแบบดาวยิบยิบยับยับที่เขาว่ากันนะคะก็ได้เห็นดาวและที่เขาว่าปวดจนเห็นดาวมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยมาศึกษาดูอะค่ะก็ที่รู้จักบิมก็คือจากการศึกษา
ทางอินเทอร์เน็ตนั่นแหละ
ใน Google เอาเองใช่
จากรูมาตอยด์แล้วทำไมมันไปส่งผลกระตับด้วย
คือรูมาตอยด์นี่มีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือว่าไปช้าๆ เป็นนิดๆหน่อยๆ ไปเรื่อยๆ10 ปีก็ยังไม่เป็นไร รูมาตอยด์นี่ไม่ได้ทำให้ถึงตาย แต่ทำให้พิการได้
โอ้โห
ก็คือมันเกิดการทำลายข้อต่อและกล้ามเนื้อนะคะข้อ
คือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้อะไรไม่ได้ ถ้าเราดูคนที่เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ยนะคะต้องไปดูที่นิ้วมือเขา เขาจะนิ้วมือหัวแม่มือเขาจะ งุ้มลง ไม่สามารถหยิบได้ และลักษณะนิ้วของเขาเนี่ยจะหงิกงอ
อ๋อฮะ
เราจะเห็นเลย มันจะเกิดปุ่มบริเวณข้อต่อหน่อยๆ
มันใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดการพิการก็คือนิ้วเนี่ยจะงอไม่ได้ เพราะมันเกิดทำลายบริเวณข้อต่อ ทีนี้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีกลไกซ่อมแซม
ครับ
เมื่อเกิดการทำลายร่างกายก็จะซ่อมแซม เนื่องจากบิมเนี่ยสามารถปรับระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะ
ที่ต้นตอเลย
ที่ต้นตอเลย เพราะฉะนั้นถึงหายได้อย่างที่ถามว่าตับแย่ไป
อืม
ก็อย่าลืมว่ายาที่เรากินไปเนี่ยมันจะไปถูกทำลายที่ตับ แล้วก็ขับออกทางไต
ครับ
เพราะฉะนั้นการกินยามากๆเนี่ยผลที่ตามมาก็คือโรคตับแล้วก็ตามมาด้วยโรคไต
อืมครับอย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าคุณหมิงบิมต่อไปเรื่อยๆรูมาตอยด์มีโอกาสหายไหมครับ
นะ ถ้า ก็ถ้าสภาพระบบภูมิคุ้มกันเป็นปกติใช่ไหมฮะเกิดในภาวะสมดุลมันก็จะไม่มีอาการ
ครับ
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งว่าขณะนี้สภาวะมลพิษสิ่งแวดล้อมทั้งหลายมันเป็นอันตรายกับเรา
ครับ
เรากินผักเราก็เจอยาฆ่าแมลง เราออกไปท้องถนนเราก็เจอควันรถใช่ไหมฮะทุกอย่างมันเป็นพิษทั้งนั้นที่มันไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราผิดไปจากปกติ เพราะฉะนั้นตัวเองก็บิมทุกวันนะ